ยางอาทิตย์ใช่ไหม ลูกดอกคือแปลงสี เรียบร้อย ยิงไก่อยู่เนาะยิงไก่นี่ หมดสายวะ ยิงระยะไกล บ่น่าสิพลาด เยียงทำงานมาเนาะเยียงพับเลย อยู่เนาะ น่าสิอยู่ มาครับมาแล้วมาแล้วพี่ ครับพี่ ผู้รู้ว่าเยียงทำงานครับเยียงพับ30 กรัมเยี่ยมครับ ออกจากป่าครับผมออกจากป่าครับ ครับพี่ไก่ โอ้หงายทองปังงังเลยครับ เข่าหัวหน่อยๆครับผมโอ้ยเข่าคางๆน้อยเดียว อยู่ให้บ่น้อนี่ ข้าเยียงบ่น้อนี่ เฮ้มาไก่แท้ คือมา ติดมินแท้ <laughs> อยู่บ่เนาะครับผมเบิ่งครับผมแต้มแรก โอ้หลอกซ้ำก็อยู่ใส่เนาะหลอกซ้ำอยู่ในกระเป๋า เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อึบอึบอึบอย่าหลุดเด้อ เอ้ย โอ้เงี้ยผม อ้ายสุดยอดครับผม โอ้ใส่นี่ประมาณ2 โลครับผม2 โลได้ครับนี่2 โลได้ครับผม2 โลได้ครับ ใส่นี่ ประมาณ2 โลได้ครับ ใส่ยังนี่แหละ ครับผมเงียงพับอีกแล้ว แป๊บนึงครับหาผมก่อนนั่นรุดแล้ว เห็นไหมรุดแล้วดีนะครับขึ้นฟังก่อน รุดแล้วผม รุดรุดรุด ตอนป่าซึ่งโคกครับพี่ ใส่เกือบ2 โลผมพี่ นะครับ เกือบ2 โลนะ ยิ่งเข่าคางพอดี หมาครับผมแต้มแรกแจ๋ว รุดพอดีครับ ไปครับ ติดตามต่อไปครับผม